สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เอส กันตพงศ์เปิดใจครั้งแรกหลังเลิกภรรยา ยอมรับทำดีที่สุดแล้ว จากกรณีคิตตี้ คริสติน่านางแบบสาวชาวเยอรมัน ได้ออกมาตอบคำถามแฟนๆ ใน ไอ จี Story ว่า ตอนนี้ยังอยู่เมืองไทย แต่หย่ากับพระเอกหนุ่มหน้าเข้ม เอส กันตพงศ์ บำรุงรักมาได้พักใหญ่แล้ว อีกทั้งบอกว่าเคยโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาก่อน แต่เชื่อว่าคงไม่ค่อยมีคนเห็น จนกลายเป็นกระแสร้อนในโซเชียลล่าสุด เอส กันตพงศ์ได้มาร่วมงานกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ก้าวด้วยธรรมครั้งที่ เก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคาร หนึ่งร้อย ปีวัดบวรนิเวศวิหาร และได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยเจ้าตัวเผยว่า ได้พยายามประคับประคองสถานะครอบครัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ความต้องการของทั้งสองฝ่ายไม่สอดคล้องกัน เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะขัดขวางความต้องการของอีกฝ่ายและรู้สึกว่าต้องเคารพการตัดสินใจของอดีตภรรยา ขณะเดียวกัน เอส กันตพงศ์กล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจังว่า ผมพยายามทำหน้าที่ของผมดีที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าทำหน้าที่คุณพ่อให้ดีกว่า ทำให้ดีที่สุด พร้อมระบุว่าตอนนี้ลูกสาวจับไปไปมามา และสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้ คือการทำทุกอย่างเพื่อลูกสาว และคำนึงถึงความรู้สึกของลูกเป็นหลัก นอกจากนี้ เอส กันตพงศ์ยังได้กล่าวในช่วงท้ายว่าขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ที่ทุกคนให้กำลังใจผม เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนมีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจ มีเรื่องอีกหลายเรื่องที่ผมไม่ต้องพูดดีกว่า พูดไปต่อให้ผมได้ประโยชน์ แล้วคนอื่นเสียประโยชน์ พูดทำไม เพราะผมคำนึงถึงความรู้สึกของลูกเป็นหลัก ทุกวันนี้ถ้าทุกคนอยากจะเข้าข้างผม หรือเข้าข้างคนอื่น หรือว่าผมว่าคนอื่นไม่โกรธเลยตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือผมทำทุกอย่างเพื่อลูกเท่านั้นเองครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ